สวัสดีค่ะ หน่อไม้เนาะค่ะหน่อไม้ หน้าฝน ไอ้ Somjit กะสิ เฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะค่ะสับจั่งซี้ล่ะ หน่อไม้หน้าฝนเฮ็ดไว้ถ้ากินเนาะค่ะ หน่อไม้หลาย เฮ็ดเป็นการถนอมอาหารค่ะได้มาหลาย เฮ็ด ไว้ถ้าแกงก็แซ่บอยู่ค่ะเฮ็ดเอง ก็สิ นี่ละเฮ็ดเส้นจั่งซี้ละอ่าพ่อแม่พาเฮ็ดนี่ละ ได้กินโดนเฮ็ดหน่อไม้ส้ม ช่วงนี้หน่อไม้ถูกฝนตก นอนเดียวก็ได้หลายหลายที่ สับออกมาพุ่น